ตอนนี้ผมอยู่กับแซคไอแซคแล้วนะครับสวัสดีกันหน่อยแซค
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เห็นไหม เป็นพิธีการหวัดดีกันหน่อย
<laughs> ครับ
เป็นไงตอนนี้
คือตอนนี้ก็เนี่ยเพิ่งได้มาเริ่มออกผลงานเบื้องหน้าอีกทีก็เนี่ยครับรอบเนี้ยครับ
อ๋อที่ออกการสารภาพอันใหม่ที่เราจะคุยกันนี่นะเดี๋ยวไว้คุยทีหลังตอนนี้คุยเรื่องแซคก่อนว่าหลายคนอาจจะไม่รู้จักแซค
ครับผมใช่ใช่ใช่ ครับ ครับผม
แซกโซโฟนเนี่ยมันชื่อแซกโซโฟนหรือไงชื่อจริงเหรอ
แซกโซโฟนครับแซกโซโฟนใช่ครับ
ชื่อเล่นใครเรียกใครตั้ง
ชื่อคือคุณพ่อผมเป่าแซก
อ๋อ
เป็นนักดนตรีเหมือนกัน ก็โตมากับ แซกโซโฟนโตมากับเครื่องเป่าครับผมคือพ่อผม
แซกโซโฟนพ่อเลยตั้งชื่อแซคเลย
ชอบชอบมาก
เป็นคนที่ไหนจังหวัดไหน
ผมเกิดคือจริงๆแล้วถามว่าคนที่ไหนบอกระบุตำแหน่งพิกัดไม่ค่อยได้ครับแต่ว่าจะเกิดโคราช
เกิดที่ไหนอ้าว คนโคราช
เกิด โคราชครับเพราะว่าช่วงนั้นคุณพ่อไปเล่นดนตรีคุณแม่ก็ตามไปใช่ใช่ครับ
อ๋อพ่อเป็นนักดนตรีเหรอโอ้โหนี่สายเลือดศิลปินเลย
แล้วก็ คือย้ายหมดสัญญาที่นี้ก็ contact ที่ใหม่ไปเรื่อยๆใช่ใช่
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอ้เป็นคุณพ่อตอนนั้นพ่อเล่นอะไรเล่นแซกโซโฟน
พ่อผมเป็นหัวหน้าวงแล้วก็เป็นคือก็พี่
หัวหน้าว งใหญ่วงกี่ชิ้นตอนนั้นพ่อ
มีเกือบ20ชิ้นนะครับ
เป็นวงเป่าวงเครื่องเป่า
เป็นบิ๊กแบนเป็นบิ๊กแบนครับผมใช่ใช่
วงเขาเรียกวง big combo ใช่ไหม เมื่อก่อนเรียก combo ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นสตริง
อ๋อคุณพ่อก็ไป เล่นในคลับหรือ
ในครับในครับ
ในคลับ
ครับ
อ๋อก็ไปเรื่อยๆตามที่จ้างเพราะฉะนั้นคุณพ่อก็จะไปเรื่อยๆแซคเองก็ติดตามคุณพ่อไปเรื่อยๆสักกี่จังหวัดเนี่ยกว่าจะโตเนี่ย
ครับ ครับผม ครับ ติดตามไปใช่ครับผม โอ้โห <laughs> จนสุดท้ายคือพ่อคุณพ่อคุณแม่คือแบบอย่าเดินทางบ่อยก็เลยผมไปไว้กับย่า
ไม่ไหวแล้วปล่อยให้มันต้องเรียนหนังสือ
ไม่ไหวแล้วคือเรา ใช่คือย้ายโรงเรียนบ่อยมาก <laughs> เรียนที่นี่2 ปีที่นี่2 ปีจนแบบเรารู้สึกเราไม่แทบจะเพื่อนเพื่อนในความทรงจำจะน้อยครับ
เพราะฉะนั้นชีวิตวัยเด็กก็ไม่มีที่แบบไปเล่นตก
ไม่ค่อยไม่ค่อย
ปลายิงนกตกปลาโอกาสก็น้อยเนื่องจากว่า
ครับผม ครับ
ตามคุณพ่อไปตลอดแล้วพวกเราศิลปินก็อยู่ในบ้านซะส่วนใหญ่เป็นบ้านพักที่เขาให้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่เป็นบ้านที่เขาเช่าใช่
ที่เขาหรือเป็นบ้านเช่าที่
พอคุณพ่อแม่ไปทำงานผมก็เด็กๆก็จะอยู่ในห้อง จะดูวิดีโอจะมีของเล่นมีเพลงมี แค่นี้ครับชีวิตตอนเด็ก
ชีวิตก็อยู่กับเพลงมาตั้งแต่เด็ก
ครับผม
แล้วตอนเรียนหนังสือที่ตามจังหวัดต่างๆเนี่ยเราเป็นยังไง ที่จำได้ไหมจังหวัดไหนยังไงมี
ก็ จะรู้สึกผูกพันที่จังหวัดอุดรอุดรอุดร
ที่ผูกพัน ที่อุดรธานี
ครับผม
โรงเรียนไหนโรงเรียน
โรงเรียนโรงเรียนเดี๋ยวนี้ชื่อโรงเรียนหมากแข้ง
หมากแข้ง
หมากแข้งแต่ก่อนมีบ้านมีคำว่าบ้านหมากแข้ง
บ้านหมากแข้ง
เวลาเปลี่ยนไปคำว่าบ้านมันดูอาจจะเก่าไปหน่อย <laughs> ก็เลยเปลี่ยนเป็นหมากแข้งเฉยๆ
รู้หน่อยดูหมากแข้งเฉยๆแล้วก็
ใช่หมากแข้งก็แปลว่ามะเขืออะไรเงี้ย
มาเขือแล้วคุณพ่อเล่นที่อำเภอเมืองหรือเล่น
อำเภอเมืองครับตอนนั้นอยู่อุดรเล่นฮอลิเดย์ฮอลิเดย์ครับแต่ว่า
อ๋อ แล้วผูกพันยังไง
คือผูกพันในวัยเด็กคือจะมีคือผมเริ่มเล่นดนตรีในวงสมัยก่อนมันจะเป็นวงเขาเรียกวงกองแตก
วงกองแตก
วงดุริยางค์ทุกวันนี้ใช่ใช่
ดุริยางค์โรงเรียนใช่ไหมโรงประจำโรงเรียนใช่ไหม
ใช่อยากเล่นมาก
ตีแตกตีกองแตก
ใช่ตีกลองแตกครับแล้วก็ร้องเพลงร้องเพลง
อันนี้อายุเท่าไหร่อ่ะอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นอยู่ป .3 ป .4 ป .4 ครับจะเข้าป .5 ครับ
โอ้ก็เด็กมากนะ 7 8 ครับ9 ขวบมั้ง ตอนนั้นเข้าเกณฑ์มา7
9ขวบ
ขวบใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่
8 9 10 10 11ประมาณนั้นนะ
ครับ
ตอนนั้นเริ่มเข้าวงดุริยางค์
ครับเป็นนักร้องโรงเรียนด้วย
เป็นนักร้องโรงเรียนโอ้โห
ครับ ชอบร้องเพลงแต่ว่า ยังไม่ฉายแววในบ้าน <laughs> จะแอบร้องตามโรงเรียนนะคือคุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยรู้ว่าเรา
แอบลอง
คือตอนนั้นผมเป็นเริ่มไปอยู่กับย่าแล้ว
อ๋อ
ก็จะมีชีวิตอยู่กับย่าพ่อ
คือที่อุดรนี่อยู่เป็นหลักเป็นฐานเลยอยู่กับคุณย่าที่อุดรเลย
อยู่กับคุณย่าครับผม
คุณย่าอยู่ที่อุดรก็ไป
ครับ
อยู่คุณย่าที่อุดรแล้วก็เริ่มเรียนหนังสือเป็นเรื่องเป็นราว
ครับผม ครับ
ที่นั้นเรียนยาว
ก็เรียน ตอนนั้นอยู่ป .4 ป .5 ป
อืม
.6 ก็ออกมา
อ้าว
อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพกับพ่อ
มาอยู่กรุงเทพกับพ่อกับแม่
อ๋อย่าบอกเลี้ยงไม่ไหวไอ้นี่มันดื้อมันซนเหลือเกินเอาไมาอยู่แล้วเรื่องประมาณนั้นว่า
ไม่คือเรื่องจะสอบไปเรียนที่ภาคใต้ คือผมเป็นตอนนั้นเป็นเด็กที่ศูนย์เยาวชน เวลาจะมีเรียนพิเศษเลิกเรียนก็จะ ไปอยู่กับเพื่อนๆ คือเขาก็สอบไปอยู่ภาคใต้เป็นศูนย์เยาวชนมุสลิม
<laughs> ไปทำไม อ๋อเป็นมุสลิมนะอ๋อ
เป็นศูนย์เยาวชนตอนนั้นอยู่ในสังคม แวดล้อมไปด้วยมุสลิม
ครับ
ครับก็เลย
ก็สอบไปอยู่ภาคใต้สอบเขาเรียกสอบอะไรนะ
ไปเรียนปนไปเรียนปน
ปอนอไปเรียนปอนอเลยเหรอ
คือเหมือนแลกเปลี่ยนนักเรียนแลกเปลี่ยนกัน
อ๋อ
คือของทางนู้นเขาจะขึ้นมาที่อุดรอะไรเงี้ย แต่นี้คุณพ่อก็รู้สึกว่าเอ้ยน่าจะเอามาอยู่ด้วยละเพราะเดี๋ยวไม่ได้เจอกันเลยอะไรเงี้ย
อืม
ก็ได้ขึ้นมาอยู่กรุงเทพคือชีวิตช่วงเด็กๆอยู่พ่อแม่แล้วก็บางทีก็อยู่กับย่าเราจะโหยหาความรักจากพ่อแม่
ครับ
อยากอยู่กับพ่อแม่อะไรเงี้ย
อืม
จน
อืม
จบป.6 ก็แทนที่จะได้อยู่กับพ่อแม่ต่อเรียนในกรุงเทพ ไปอยู่วัดอีกแล้ว
อยากอยู่วัดอิสลามอยู่วัด
แปลกชีวิตผมมันเป็นอย่างเงี้ยชีวิตผมมันเป็นอะไรที่เดินทางบ่อยก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่า
ไม่ ตอนนั้นเป็นแต่ไปอยู่ที่วัดได้
ใช่ใช่ คือได้ไปอยู่ที่วัดมันมีที่มาที่ไปเดี๋ยวพูดหน่อยพูดก่อนว่า คือที่เป็นมุสลิมที่อยู่ในผมอยู่ในแวดล้อมมุสลิม
ครับ
คือต้นตระกูลก็เป็นมุสลิม
มุสลิม
ครับผมแต่ว่าจังหวะที่ว่า คุณพ่อผมทำงานให้กับวัดช่วงหนึ่ง
อ๋อครับอืมดีเนาะ
ที่ทำงานให้วัดแล้วก็ ทำเพลงให้
ทำเรียนให้วัด
สันติอโศก
สันติอโศกครับครับ
ก็คือพ่อท่านพระโพธิรักษ์
ครับครับ
ท่านก็เขียนเพลงไว้เยอะแยะมากมายแล้วก็
อืม
บังเอิญพ่อ
เป็นนักดนตรีเป็น arranger
ได้ไป arrange ให้แล้วก็กลายเป็นว่า
อ๋อ
ได้ เรียนรู้ซึมซับความเป็นพุทธแต่สิ่งที่ทำนี่คือเป็นการ
อืม
ทำบุญให้วัดเลยทำเพลงให้กับเขา
ทำอ๋อ
ให้เขาไป รายได้ส่วนหนึ่งก็
เพื่อเผยแพร่ศาสนาครับครับครับ
ใช่ใช่ครับ ก็เลยได้เริ่มซึมซับอ๋อเขาเป็นอย่างนี้เขาเป็นอย่างนี้
อืม ครับครับถือว่าเป็นอีกศาสนาหนึ่งที่เราเข้าไปรู้จัก
ครับ ครับผมครับครับผม
นะ อืม หลังจากเรียนที่กรุงเทพตั้งแต่ป.6 มาเนี่ย มีอะไรสนุกสนุกไหม
แทบไม่ค่อย
ดนตรีเริ่มเล่นยังดนตรีเริ่มเล่นยัง
มี เริ่มชอบแต่ว่ายังไม่ได้จับอะไรเป็นชิ้นเป็นอันครับยัง
ยังไม่ได้จับอะไรเป็นชิ้นเป็นอันอ๋อ
คือครอบครัวเป็นดนตรีจริงๆแต่ว่าอย่างผมอยากเล่นกีตาร์ผมก็ไม่ได้มี
อืม
คือไม่ได้รู้สึกว่าอยากเล่นกีตาร์เพราะที่บ้านเล่นกีตาร์นะอะไรเงี้ยมันไม่
ครับ
มันเห็นมาจนเป็นเรื่องปกติแล้วครับ เห็นมาจนตื่นมาเวลาพ่อซ้อม ตื่นมาเวลาอาของเราแต่ละคนที่เขาซ้อม
ซ้อมที่บ้านเราเลย
ที่บ้านครับตื่นมาใช่ใช่
อ๋อเหรอเป็นวงที่ซ้อมที่บ้าน
จะมีห้องซ้อมมีอะไรที่บ้าน
โอ้ใช่สมัยก่อนไม่มี
คือ ที่
ห้อง
วงพ่อก็พี่น้องกันหมด
เออ
ก็มีอย่างทุกวันนี้ก็จะมีอย่างพี่เล็กทีโบน
ครับ
มือกลองทีโบนก็
นี่เป็นญาติกันใช่ไหม
เป็นอาผมเป็นอาผมใช่เป็นน้องชายพ่อ
เป็นอาเลย อ๋อ
แล้วก็มีพี่ซามือเบส
พี่ซามือเบส
ทีโบนพี่ชายเล็กครับ
พี่โบนอ๋อนั่นคือพี่ชายเล็ก
แล้วก็พี่แมวพี่เน่ง
แมวนี่ใคร
แมวจิรศักดิ์ปานพุ่มครับ
อ๋อแมวจุลศักดิ์ปานพุ่มก็เป็นญาติคุณเหรอ
เป็นอาคนสุด
เป็นอาเลยเหรอ
เป็นน้องเล็กของพ่อผมน้องคนสุดท้ายครับผม
อ๋อถึงว่ามีเขาเดียวกัน
ครับของผมนี่เจนหลังแล้ว หมดอาแมวไปนี่ก็ผมรุ่นผมแล้วครับ
generation หลัง คุณก็ซึมซับดนตรีมาตั้งแต่เด็ก
ครับผมครับผม
แล้วเริ่มต้นชีวิตนักดนตรีเมื่อไหร่เนี่ย
ซึมเห็นมา เริ่มตั้งแต่ตอนเริ่มที่เรียนปวชครับ เดี๋ยวผมข้ามตอนป .6 ก่อนครับไปอยู่ผมไปเรียนวัดที่นครปฐมไปเรียนเป็นเด็กประจำกินนอนอยู่ที่นั่น
อ้าว
ใส่ชุดหม้อห้อมถอดรองเท้าเดินอยู่ที่นั่นโอ้โห3-4 ปีครับ
จากป .6
ไปเข้าม .1 เข้ากรุงเทพแล้วก็อยู่ไม่นานพอจบป
ก็คุณบอกคุณเข้ากรุงเทพไง
.6 พ่อผมก็ทำเพลงให้วัดเนี่ยแหละแล้วจังหวะที่วัดเขาเปิดโรงเรียน
เออ คุณพ่อเลยส่งไปเรียนที่นครปฐมเลย
ของ โอ้โหคือจะว่าง่ายๆจะจับไปดัดนิสัยอะไรก็แล้วแต่ <laughs> ก็เลยต้องอ้าว
นี่คุณก็เปิดมาเลยไปดัดนิสัยทำไมลูกเอาอย่างนี้
ไม่คือเขาอยากเห็น <laughs> มันเป็นแวดล้อมด้วยดีคือธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติอยู่แล้วนักเรียนที่ไปเรียนที่นั่นตอนนั้นมีแค่ไม่กี่คนเองผมเป็นหนึ่งในรุ่นแรกของโรงเรียนสัมมาสิกขา
อ๋อ ชื่ออะไรนะฮะ
สัมมาสิกขาครับ
สัมมาสิกขาอ๋อ
ครับ
ชีวิตคุณนี่โลดโผนเนาะ
โอ้โหผลมากครับหักดิบสุด
นะจากที่คุณนี่นะ โอ้ว่ะจากที่คุณเริ่มต้นจาก ไปเกิดที่โคราชทั้งๆที่ไม่ใช่คนโคราช
ๆครับ
พอเสร็จไปอยู่กับย่าที่อุดร
ก็ไปเรียนรู้ชีวิตผม
จากอุดรเสร็จคุณเข้ากรุงเทพคุณพ่อจะไปทำเพลงให้สันติอโศกก็ส่งลูกไปเรียนที่นครปฐมของสันติอโศก
ของครับผมใช่ใช่
โอ้โห
แล้วก็พอจับจบจากที่นู่นนะเริ่มมีชีวิต อยากเป็นนักดนตรีคิดฝันว่าจะเล่นดนตรีให้ได้
อ๋อในช่วงที่เรียนที่นครปฐมอืม
คือที่ ใช่เขาก็สนับสนุนเด็กๆเขาสนับสนุน
อืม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 
ใครอยากทำอะไรก็ทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยเขา
นี่คุณก็ได้ทุนอยู่แล้วเพราะคุณพ่อคุณเนี่ย
ครับ ทำงานเลย
เป็นอาชีพเป็นศิลปินนักดนตรีอยู่แล้ว
ครับผม ครับครับ
แล้วมาเริ่มชิ้นแรกคืออะไร
กีตาร์
กีตาร์เลย
ชิ้นแรกจริงๆแล้วพ่ออยากให้เป่าแซกอะไรครับเหมือนชื่อ
อืมชื่อแซค
แต่ว่าอย่างที่ว่าพ่อลูกกันสอนกันไม่ได้ <laughs> ใช่ใช่
ใช่ไหม คุณดื้อไหมเด็กๆเนี่ยน่าดูท่าดื้อว่ะ
โอ้ผมโคตรแสบครับแสบแสบแสบ
ใช่ไหม เออดูท่าคุณไม่ธรรมดา
อะไรที่คือรั้นมากกว่าเพราะความที่เรา โตมากับคนอื่นโตมากับ ที่ไม่ใช่พ่อแม่ โตมากับแต่เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับคนอื่น
อ๋อ
ได้กว่าปกติ
อ๋อ
ทั่วไปรู้จักอยู่
ชินกับ รู้จักอยู่ด้วยตัวคนเดียว
ครับผมครับผม
ใช่ไหม
ครับ
นอนคนเดียวไหมเด็กๆนอนคนเดียวเหรอเฮ้ยไม่กลัวผีเด็กๆกลัวนะ
นอนคนเดียวนอนคนเดียวครับ ไม่
เฮ้ยพี่ยังกลัวเลยว่ะ
ไม่กลัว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 
เนี่ยคือเด็กๆนี่เราอายุ4-5 ขวบนอนคนเดียวแล้วใช่ปะ
ครับใช่
โอ้โห
คือบางทีพ่อแม่ไปบางทีพ่อแม่ไปทำงานเงี้ยผมก็อยู่ในห้อง
บางทีเนี่ย เออ เออ
ด้วยความที่เราแสบไม่แสบคือข้างล่างเขาจะมีตู้หยอดเหรียญเกมสมัยก่อน พ่อแม่ก็ไม่อยู่แล้วก็
ขโมยตังค์
ขโมยตังค์ <laughs> ไปหยอดเหรียญไปหยอดเหรียญ จนเขาต้องล็อกประตู เพื่อที่ไม่ให้เราออกไปจากห้อง คือทุกคนจะบอกว่าไม่กลัวไม่กลัวขนาดล็อกอ่ะ
แล้วเออเกิดไฟไหม้จะทำยังไงเกิดลูกอยู่ในนั้น
ผมปีนระเบียงอ่ะ นะทุกคนจะพูดงั้นแต่
ถ้าไฟไหม้บ้านจะทำยังไง
ไม่ต้องกลัว ผมปีนระเบียงเลย
ไอ้แซกมันอยู่อย่างเงี้ย
ผมปีนระเบียงลงก็ล่าง ก็ตังไปหยอดตู้เกมเหมือนเดิม
<laughs> เพื่อตู้ขโมยตู้ไปหยอดขโมยตังค์แล้วไปซ่อนไว้ที่ไหนตังค์เขาโอ้
อ๋อไม่เป็นเวลาแกทำงานแกจะมีเศษเหรียญเศษอะไรแกก็จะใส่ไว้ปกติเราคือเราก็หยิบได้เราก็หยิบได้แต่ว่าเราใช้ผิดวิธีไปหน่อยเราเอาไปหยอดเกมถ้าเอาไปซื้อขนมซื้ออะไร
อ๋อ เออ เออ หยอดเกมตู้มาหรืออะไร
ไม่มันเป็นเกมธรรมดาเกมรถแข่งเกมอะไรเงี้ย
เด็กๆอ๋อสมัยก่อนจะหยอดบาทบาทหนึ่งก็แบบบาท
เกมแพ็กแมนปังปังปัง บาทหนึ่ง5 บาทอะไรเงี้ยเหรียญครับผม
ไดโว ไดโวใช่ไหม แล้วมันไม่หยอดเหรียญเดียวเนี่ยมันไปได้เรื่อยอ่ะ
ใช่หมดก็หยอดใหม่ครับ
เออหมดไปร้อยสิแสดงว่าเศษตังค์ของพ่อเก็บไว้เนี่ยมันหายไปไหนหมดว่าลูกมันขโมยไปหยอดเหรียญแซกมันแสบ
<laughs> จนตังค์หมด ใช่ใช่ ดื้อครับดื้อ
โอ้ดื้อมากใช่ไหม
ขโมยแซกพ่อไปเล่นอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ได้ขายนะขโมยไปเล่น
ครับ ไม่ ขโมยเข้าไปเป็นเล่นประจนภัยในป่าหลังบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็ไปลืมแซกเขาไว้
อ๋อเป็นเกมสนุกอ๋อแล้วก็ลืมเฮ้ยแซกแพงนะ
แซกเซเมอร์ครับสมัยก่อนมัน
เซอร์เมอร์มาก่อนตัวละหลายหมื่นนะอืมอ๋อนี่
ใช่ครับ เดี๋ยวนี้ก็เยอะอยู่
วีรกรรมแสบจริงๆเลยอื
แล้วก็โดนกลับมาโดนตีอะไรเงี้ย
ม เนื้อโดนตีประจำเลยสิดูท่าแล้วดื้อ
<laughs> ครับครับ อืม
หลังจากนั้นหลังจาก วีรกรรมตรงนั้นแล้วก็คุณก็เริ่มสนใจดนตรี
ครับผม
อยากเล่นกีตาร์
เล่นกีตาร์แล้วก็มากลับพอจบจากที่นครปฐมก็กลับมาเรียนที่บ้าน
แล้ว
กลับมาเรียนที่บ้านเรียนปวช
อ๋อมีปปชอีกอ่ะ
เรียนศิลปะเรียนศิลปะเป็นเก้าไม่จบเข้ามา
อืม
ไทยวิสอบได้เรียนไม่เท่าไหร่ก็
ไทยวิทย์อะไร
ไทยวิจิตรศิลป์ก็แต่ว่าก็ไม่ได้เรียนอะไรเยอะแยะ
อ๋อไทยวิจิตรศิลป์ อืม
ไปเรียนแล้วก็รู้สึกว่าไม่เป็นตัวตัวเองอยากเล่นดนตรีมันก็ออกมาฝึกกีตาร์
อืม
แต่ว่าก็ไม่ได้มีที่บ้านสอนนะ ไม่ได้มีพี่แมวสอน
แมวก็ไม่สอน
ไม่ได้สอนเพราะแกก็ยุ่งของแกเราแค่
เออ
เรียนรู้ที่จะ เราอยากได้วิชาแบบสมมติผมอยากอ่านโน้ตได้ ผมก็จะไปอยู่คาเฟ่ ผมก็จะไปเรียน เวลานักร้องเขาวางโน้ตผมก็จะไปฝึกอ่านโน้ต แบบนั้นผมไปเรียน
อ๋อครูคักรักจำตลอดด้วยตัวเอง
ใช่ ใช่
คือทุกอย่างอ่านโน้ตก็ด้วยตัวเองไปฝึก
และ ครับครับตำรา
โอ้โหมีความพยายามมากเลย
ต่างๆตำราเรียนดนตรีทุกอย่างมันคือสิ่งที่พ่อมีสิ่งที่อามี
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือทุกอย่างเราได้รับอิทธิพลมาจากพ่อ
อืม อื
อาคือเพลงที่เขาฟัง
ม
เวลาเขาแกะเราก็ได้ยินจนแบบจนพรุนแล้วอะไรเงี้ยครับมันเป็นเรื่องซึมซับมากกว่า
อืม เราก็หยิบไอ้ของข้างๆตัวที่เราเห็นอยู่มีอยู่
ครับครับ ครับ
หยิบมาฝึกมาฝนมาศึกษามัน
ใช่ครับครับ
แล้วก็ เรียนรู้ด้วยตัวเองมาโดยตลอด
ครับครับ
ถามพ่อหรือเปล่า
ก็เรื่องไหนที่จะถามผมก็จะถามเรื่องไหนส่วนใหญ่สิ่งที่พ่อทำมันสอนผมทุกอย่างอยู่แล้วผมก็
อืม อืม
การที่ผมโตมาแบบอย่างผมโตในห้องอัดเสียง
อืม อืม
พ่อผมจะเป็นคนคุมร้องทุกคนที่มาอัด
อ้าว คุณโตในห้องอัดเสียงด้วยเหรอ
โตในห้องอัด
ตอนช่วงไหนตอน
ช่วงที่มาอยู่พ่อที่กรุงเทพแรกๆเลยที่มาจากอุดร
คุณพ่อมีห้องอัดเสียงแล้วเหรอ
พ่อผมไปทำงานให้ห้องอัดเสียงตอนนั้นห้องของลุงเสียห้องอัดจตุรงค์
ที่ไหนฮะ อืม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 ตอนนั้นคุณพ่ออยู่ห้องอัดเสียงแล้วอืม
ก็โตมากับห้องอัด ใช่ก็โตเห็นนักร้องที่เขามาอัดเสียงทั้งที่ทุกวันนี้ก็คือรุ่นใหญ่ไม่ใหญ่เริ่มจาก มาเราเห็นหมดนะครับ
เห็นจตุรงค์ทั้งนั้นอ๋อแล้วคุณพ่อคุมร้องด้วยเราก็เห็นซึมซับตรงนั้นมาเยอะเลย
ใช่ ครับ ครับผม ใช่ใช่คุณพ่อผมก็เป็น produce ให้กับแต่ว่า
โปรดิวเซอร์ครับ
ทางบ้านผมนี่จะมีสองฝั่งคือฝั่งจริงๆก็เล่นป๊อปเล่นแจ๊สมาด้วยกันนะครับแต่ว่า
อืม
พอแยกย้ายแยกตัวออกจากวง อย่างพี่แมวพี่เล็กพี่ชายก็จะไปเล่นแจ๊ส
พี่แมวกับมา <coughs> คุ้นเคยกับพวกคุณหรือมาสนิทสนมกับพวกคุณยังไงหรือเล่นดนตรีด้วยกันกับคุณพ่อ
พี่เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันกับพ่อเมื่อก่อนครับแล้วก็พอเข้ามากรุงเทพก็แยกย้ายกันวงหมดสัญญาก็ต่างคนต่างขึ้นมา
แมวกับซาเนี่ย อ๋อเล่นกับพ่อเหรอ
คือพ่อผมก็มาทำเป็น produce ให้กับยอดรักสลักใจให้กับหลายคนครับทำงานให้กับ
อื
ตอนนั้นให้กับคุณโอวนมนพพร
ม อ๋อ
ครับ
อืมจากนั้นมาคุณก็เริ่มซึมซับในกีตาร์ตัวแรกได้มายังไง
พ่อซื้อให้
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 โอ้โหสิ่งที่ปลาบปลื้มนะ
ใช่ใช่
สิ่งแรกที่พ่อแสดงความรักให้เรา
ใช่
ใช่ไหม
อยากคือนั่นคือสิ่งที่ ไอ้พ่อให้เราแล้วนะ
อื
เหลือแต่เนี้ยเราจะไอ้รับไม่รับไม่ใช่แค่ได้ของนะ
ม อืม
เราต้องทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยเราตั้งใจเรา คำว่าปานภูมิที่ผมเป็นเนี่ยมันไม่ใช่ว่า พ่อผมเป็นอาผมเป็น
อืม
บางสิ่งที่ได้ยินมาโอ้ยถ้าไม่ใช่พี่แมวไม่ได้ออกเทป
อ๋อ
ผมก็ต้องยอมรับนะว่ามันอาจ
มีส่วนมีส่วน
จะใช่นะมีส่วนแต่ว่าแต่ถ้าความตั้งใจเรามันไม่ใช่ เราทำได้ถือว่าเราโชคดีเพราะเรามีอา
อืม อืมอืมมีอาเป็นตัวนำร่องอยู่แล้ว
เรามีคนที่คอยโกรยอานำร่องไป
เฮ้ยเหมือนพี่เลยเว้ยพี่เหมือนชลิตเป็นตัวนำร่องเหมือนกัน
ครับ ครับผม
ชลิตเฟื่องอารมณ์เขาเล่นละครดัง
ครับ
เราชลัดเฟื่องอารมณ์เหมือนกันเฮ้ย ออกอัลบั้มเหมือนออกเทปเนี่ยก็เป็นเราต้องยอมรับว่าเนาะสิ่งที่เขาเออใช่สิ่งที่
ครับครับ มันเป็นสิ่งที่เขาทำมาสิ่งที่เขาทำมาถือซะว่าเราต้องรักษาให้มันยังคงอยู่ใช่
ใช่เราควรจะรักษาอันนั้นไปอืม
ไม่ใช่ว่า เขามีมาแล้วเราจะอะไรก็ได้
อืม
อย่างสมมติว่าผม หลานพี่แมว คำว่าหลานพี่แมวมันต้องเอ้ยครึ่ง
ใช่ไหม
สักครึ่งหนึ่งเขาก็ยังดีนะอะไรเงี้ยครับ
เนาะ แล้วหลังจากที่เล่นกีตาร์เป็นอะไรเป็นแล้วเริ่มทำงานเพลงตอนไหนอ่ะ
เริ่มทำอัลบั้มเนี่ยผมเริ่มตั้งแต่ตอนเรียนมหาลัย สอบเข้าไปที่จันทร์เกษม
จันทร์เกษม
ภาควิชาดนตรี
ครับ
ก็มีกลุ่มเพื่อนๆหลายคนรวมวงกันอะไรเงี้ยแล้วไปเจอกลุ่มเพื่อนกลุ่มเนี้ยที่วงเนี้ยคือมหาลัยราชภัฏจันทร์เกษม
อืม อืม ครับ
ทุกคนเป็นเพื่อนกัน
อืมอืม
จากทำตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ปีหนึ่ง ทำวงประกวดบ้างอะไรบ้างก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็ประกวดกันมาเปลี่ยนมือกีตาร์ไปไม่รู้กี่คน สุดท้ายก็ได้ ทุกวันนี้เพื่อนที่เป็นมือกีตาร์ก็ไปทำงานให้กับ วงกลาเป็นมือกีตาร์วงกลาปัจจุบันครับผมคุณลุง
วงกลาอ๋อก็แยกย้ายกันไปหาประสบการณ์
ใช่ คือพอหมดสัญญาใครทำอะไรได้ก็ทำกันแต่ว่าเราแยกกันด้วยก็ยังเป็นเพื่อน
ไปมีชื่อเสียงกันไปอืม อืม ครับ
แต่ไม่ใช่มีข้อข้องใจหมางใจอะไรไม่มีครับ
แล้วตอนนั้นแต่งเพลงไหมเริ่มแต่งเพลงไหม
ก็เริ่มแต่งคือส่วนตัวผม
แต่งเพลงไทยแล้วใช่ไหมตอนนั้นอืม
ครับผม ตัวผมนี่จะ
ในช่วงนั้นใครดังตอนนั้นในช่วงนั้นแมวดังแล้วใช่ไหมทีโบนดังแล้วใช่ไหม
ดังแล้วดังแล้ว ดังแล้วครับดังแล้ว
คุณนี่กำลังเฮ้ยพี่ก็ดัง
ครับผม
อาก็ดัง
แต่ไม่ได้มองจุดนั้นมากกว่า มองแค่ตั้งใจว่าเฮ้ยการเป็นศิลปินเนี่ยมัน
<laughs>
สักครั้งหนึ่งขอให้ได้มีอัลบั้ม
อืม
มันคือ
ก็จ
สิ่งิที่
ตมุ่งมั่นตรงนั้นแล้วนะ
ครับผมก็
อ่า
ตั้งใจมากก็ทำกันจน จบปี 4ละ เพลงอัลบั้มก็ยังไม่ได้สักยังไม่ได้จนเพื่อนบางคนที่อยู่ด้วยก็เข้าใจก็ยังอยู่ไม่เข้าใจก็ออกไปก็มี
ยังไม่ได้ อื
นะจน
มตอนนั้นก็เล่นทั่วไปยังหาสตางค์ได้ไหมตอนนั้น
<coughs> ครับผมครับ
เริ่มเล่นตามผับตามบาร์แล้ว
เริ่มเล่นแล้ว
เจริญตาย <laughs> เจริญรอยตามคุณพ่อแล้วใช่ไหม
ครับผมผมเล่นดนตรีคือตั้งแต่เรียนมหาลัยปีหนึ่งแล้ว
อ๋อเหรอครับโอ้โห
ก็เรียนด้วยเล่นด้วยเมามาเรียน <laughs> เมาอะไรเงี้ย
<laughs>
ครับ
แล้วก็พอเริ่มเป็นวงไอแซค
ครับ
อะไรนะชื่อวงไอแซค
ไอแซคไอแซคครับ
ไอแซคนี่มันยังไง
ครับ
เริ่มมาเริ่มต้นยังไงตอนนั้นวงนี้
คือจริงๆไม่มันเป็นชื่อวงที่ได้มาด้วยความบังเอิญมากกว่า
อืมก็คุณชื่อแซคใช่ไหมอืม
คือผม ใช่ใช่ สมมุติว่าผมก็ยังไม่มีชื่อวงนั้นตอนนั้น
อืม
วงหลานในแมววงละอะไรเงี้ย
เออวงหลานได้แมว
วงหลานในแมววงไอแซคไงวง
<laughs> วงไอแซค
เพื่อนๆก็จะมี
อ๋อก็จากไอแซค
ไอแซคคือไอแซควงไอแซค
อ๋อ ชื่อวงไอแซคไอแซคนี่มาจากไอแซค
ใช่ใช่จริงๆแล้วมันคือตรงนั้น
ใช่ไหม มันคือไอแซคนั่นแหละอืม
แต่ด้วยความที่มันฟังแล้วมันดูมันได้
มันแสลงหู
เฮ้ยมันดูอินเตอร์นี่ไว้ไอแซคไอแซคอะไรเงี้ย
ก็เป็นไอแซค ไอแซคก็ดูดีกว่า
แล้วก็ส่วนเพื่อนก็จะมีชื่อไอจาไอชาร์ตไอเพชรอะไรเงี้ยซึ่งไอแซคดีกว่า
เอ ไอแซคดีกว่าไอแซคก็ชื่อเรา
ครับ
ก็ถือตอนนั้นมาเป็นจุดประเดิม
ครับผม
แล้วไงมาทำอัลบั้มได้ยังไง ใครชักนำ
<coughs> ส่งเพลง ผมส่งเพลงมาให้กับ อาแมว
ส่งให้แมว
ครับผมพี่แมวครับผม
โอ้เล่นเส้นดีกว่าเนี่ย
ส่งให้แกแต่ว่าตัวแกเนี่ยก็ไม่ได้ไปฟังอะไรหรอกแกส่งไปให้โปรดิวเซอร์ผม
อ๋อเหรอ
ก็คือพี่เขียดชายวุฒิบุญแย้ม
ที่เขียดเขียดฟังแล้วก็
ครับ ฟังแล้วเขาก็สนใจ
อืม
ก็เรียกผมก็ไปคุย แค่พี่แมวเป็นตัวเชื่อมให้
ครับ
ครับแต่ผมเชื่อว่างานใน ในองค์กรใหญ่ๆเนี่ยถ้าคุณภาพในตัวถ้าเขามองไม่เห็นเนี่ยเขาก็คงไม่
ไม่ถึงใช่ คือแมวเป็นเพียงแค่เปิดโอกาส
ครับผมเป็นคนให้โอกาส
เป็นตัวเปิดเป็นคนให้โอกาสเราให้คือเอาเทปเราไปให้กับพี่เขียว
ครับผม ใช่ใช่ครับพี่เขียนครับผม
เท่านั้นเองแต่เขียวฟังเขาจะรับหรือไม่รับก็ต้อง
ครับผม
พิจารณาด้วยตัวเขาเองหรือในภาพของบริษัท
ครับ ครับผม
อืม
ครับ
อันนี้เพลงแต่งเองเลยไหมตอนนั้นที่
ตอนนั้นแต่งเองแล้วก็ เพื่อนๆจะช่วยกัน
อืม
ใครทำหน้าที่อะไรได้ก็ทำอย่างมือคีย์บอร์ดแล้วก็ มือกีตาร์ผมจะเขียนเนื้อดีผมก็จะให้เขาช่วยเขียนดูเรื่องเนื้อส่วนผมจะเป็นคนทำเมโลดี้แล้วก็เรียบเรียงคร่าวๆแล้วก็
อืม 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 ก็คุณเรียนมาเนี่ยใช่ไหม
ครับทุกคนเรียนหมดครับทุกคนเรียน
คุณเรียนอ๋อเรียนกันหมดเลยเรียนแต่ละสาขาคุณเรียนกีตาร์หรือคุณเรียน
ครับ คนอื่นครับผม
ก็แล้วแต่เขาจะเรียน music theory ด้วยแล้วมันต้องเรียนพื้นฐานอยู่แล้ว
ครับผมใช่ใช่ครับ
ก็ทุกคนทำเพลงได้แล้วก็ช่วยกันทำ
ครับผมใช่ครับใช่
ทำงานที่ส่งแกรมมี่เสร็จแล้วแกรมมี่พอฟัง
แล้วก็เขาก็เรียก พอฟังแล้วก็
เป็นเพลงแต่งเองเลยใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ครับใช่
กี่เพลงที่ส่งไป
ส่งไปทั้งหมดสาม
สามเพลงในเบื้องต้นอืม
เพลงครับเขาก็ชอบ เขาก็ชอบ
ตอนนั้นคุณร้องด้วย
ผมร้องเองทุกเพลงครับ
อืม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 มันมีเพลงอะไรที่วงไอแซค
ไอแซค
<laughs>
วงที่คนรู้จั
มีเพลงเพลง
กผมเลยก็คือ
ที่คน ตอนนั้น
คนรักกันเพลงแรกที่ปล่อยเป็นซิงเกิลแรก
คนรักกัน อืม
เริ่มเดินห้างแล้วมีคนมองให้มองอะไรวะ
อ๋อเหรอชักเริ่มดังแล้วจะเริ่มดังแล้วตอนนั้น
เริ่มก็เราก็ยังไม่รู้ตัวครับ แล้วก็เพลงปวดใจ
ปวดใจ
ปวดใจ
อืม
ดอกไม้กับหัวใจ
อืม
แล้วก็คนน่ารักเนี่ยครับสี่เพลงนี้
เสียเพลงที่คนรู้จัก
ที่ ทุกทั้งที่นี่คือชุดแรกนะ
ครับ
ชุดแรก
อืมกี่ปีมาแล้วเนี่ยอัลบั้มนี้
ชุดแรกก็ผ่านไป11 ปี 11 ปีครับ
โอ้โห 11 ปีมาแล้วที
ครับ
่
ใช่
ทำอยู่กี่อัลบั้มตอนนั้น
ทำทั้งหมด4อัลบั้ม4อัลบั้มแล้วก็มีโปรเจกต์พิเศษ Little Rock
ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่อยู่แกรมมี่ก็ต้องมีโปรเจกต์พิเศษบ้างมีร้องเพลงกับคนนู้นอะไรมา
ครับ ครับครับ ใช่ใช่
featuring กับคนนี้อะไรประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ครับครับผมใช่
11 ปีผ่านมามีอะไรสนุกสนุกบ้าง
เป็น
คอนเสิร์ตออกบ่อยไหมช่วงดังๆอืม
ออกบ่อยครับออกบ่อยเหมือนกันแต่ว่า พอช่วงมาใกล้หมดสัญญาเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำอะไรกันต่อเราก็เลยเงียบๆกันไปแยกย้ายกันไปืทำอะไรได้ก็ทำกัน
อื ม อ ม อืมอืมอืม
เดี๋ยวผมทำช่วยเรื่องของอ่านเสียง ทำ <coughs> เพลงให้กับโฆษณาทำเพลงประกอบหนังอะไรอย่างนี้ก็ทำได้ครับเราก็ทำครับผม
อ๋อก็ทำตลอดมีงานมาตลอดในช่วง 11 ปีที่ผ่านมา
ครับ ครับผม
ก็มีงานมาตลอด
ครับครับ
แล้วไอ้มาร่วมสหภาพนี่ได้ยังไงผมวกกลับมาถึงปัจจุบันละ
คือสภาพดนตรีเนี่ยคือบอกไว้ก่อนว่าพี่ใหญ่อาทิตย์สารจุทะ
อืม อ๋อคุณใหญ่
แกเป็น lyric director ในอัลบั้มผม
คุณอาทิตย์อะไรนะอ๋อ
ครับผมพี่ใหญ่
อืมอืมอืม
คือเขาจะดูแลเรื่องเนื้อเพลงผมทั้งหมดรวมกับแต่งเพลงในอัลบั้มที่ดูที่
อืม อืมอืมอืม
คนรู้จักผมก็คือปุ ดอกไม้ของหัวใจ
อืม
แล้วก็คนรักกันก็มาช่วยแต่งด้วยครับ
อืมอืมอืม เขาก็เห็น เราเหมาะกับตรงนี้เขาก็เรียกมาคุย
ครับผม
ตอนก็เป็นเขาเรียกมาคุยยังไง
คือก็เรียก
เจอกันยังไงเขา ดึงคุณมายังไง
ผมยังไม่เจอตอนแรกก็โปรดิวเซอร์โทรก่อน พอโปรดิวเซอร์โทรมาซึ่ง
โปรดิวเซอร์นี่ใครคุณ
พี่เขียดชานวุฒิ
ชินเขียดอ๋อโปรดิวเซอร์เก่าที่เคยทำให้เราอัลบั้มแรกใช่ไหม
เขียดชานวุฒิบุญแย้ม ครับ ครับ ครับผม
ที่ดูแลเราอัลบั้มแรกคือคุณเขียดเนี่ย
ใช่ใช่เขาโทรมาเสร็จปุ๊บที่มี
เขียดเขาอยู่สหภาพดนตรีใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่เขาก็ เป็นคนก็ยัง
ติดต่อกันอยู่
เรา ยังทำงานด้วยกันเรื่อยๆคือมีอะไรที่ส่งข่าวกันว่าใครน่าจะทำได้ก็จึงต้อง
อืม อืม
เราก็เรียกกัน
คือเพลงนี้มาลงตัวสำหรับคุณพอดีอืม
ครับผมแต่จริงๆแล้วเพลงนี้ตอนแรกผมฟังผมรู้สึกเฮ้ยมันลูกทุ่งนี่นา
อืม
มันจะไหวเหรอมันแต่ถามว่าผมทำได้ไหมผมทำได้ผมเชื่อว่าตัวเองทำได้แต่ว่า
อืมอืมอืม จำได้
แล้วคนฟังเขาจะงงกับไอแซคที่เป็นอยู่ไหมอะไรเงี้ยมันก็ไม่คำถามให้ตัวเองตัดสินใจอ
อ่า <laughs> อ่า อ่า
ยู่พอสมควร แต่ว่าในขณะเดียวกันผมกลับมีจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นโอกาสเหมือนวันที่เราเข้าไปแกรมมี่
อ่า
วันนี้ผู้ใหญ่เขาหยิบยื่นโอกาสให้เรา
ครับ
แล้วถ้าเราจะไม่รับเพราะเหตุผลเพียงว่าเฮ้ยมันเป็นลูกทุ่งมัน
ใช่ไหมอืมศิลปินต้องทำได้หมดแหละ
ไม่สมศักดิ์ศรีเรานะ มันเป็นสิ่งที่เขาเชื่อในตัวเรา
เชื่อว่าเราทำได้เราก็ต้องทำ
เราพิสูจน์
สิ่งที่เขาเสนอมาเราต้องสวมหัวใจไปให้ได้
ครับผม ครับผม ครับ โอกาสแบบนี้เขาไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน
อืม ณตรงนั้นก็กลายมาเป็นหนึ่งใน
หนึ่งในโปรเจกต์ครับผมอัลบั้ม
อัลบั้ม อัลบั้มชื่อ
ชีวิตพระค่ำ
ชีวิต ชีวิตภาคค่ำ
ครับผม
นะครับอันนี้ ก็เป็นที่มาที่ไปของแซคที่เริ่มต้นมาโอ้โห
ครับผมครับ ใช่
สนุกนะชีวิต10กว่าปีที่ผ่านมาอยู่ในวงการมาเนี่ย
ครับผม ครับครับ
เหนื่อยไหม
เปลี่ยนเหนื่อยไหมมัน
เพราะดูคุณเป็นคนที่จริงจังต่อชีวิต
ผมว่ามันท้าทายมากกว่ามันท้าทายมากกว่า
มากๆนะ คุณเป็นคนที่ซีเรียสพอสมควร
มากครับ
ใช่ไหมดูแล้วจริงจังเป็นเรื่องเป็นราว
<laughs> ครับแต่ก็ บางช่วงก็ไม่อยากมีอะไรตรงนี้ก็
อืม มีชีวิตอะไรที่มัน relax มั้งไหมสบายๆเฮ้ยเอาแล้ว
ไม่ค่อยมี
ไม่เคยมีใช่ไหม
ไม่ค่อยมีเอาจริงๆครับจริงๆไม่ค่อยมีเลย
ดู
พอผมไปเจอ
<laughs> เออ
พอผมชีวิตผมไปอยู่ที่วัดนครปฐมนั่นนะ มันล็อกตัวผมเลย
เหรอ
ทำให้ผมจะทำอะไรผมค่อนข้างที่แบบไม่ได้แบบนี้ไม่ได้
อืม
แบบนี้ซึ่งก็ได้แต่ว่าไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยครับครับ
อืม มันเป็นเพราะเราอยู่คนเดียวตั้งแต่เด็กหรือเปล่าเป็นสิ่งที่เราต้อง
อยู่คนเดียวด้วย ครับ
ซีเรียสกับมันแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองทุกอย่าง
ครับ
จะเดินการชีวิตด้วยตัวเอง
ครับ
คุณพ่อก็เล่นดนตรีไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหม
ครับสิ่งหนึ่งคือเราเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวแล้วก็อยู่ร่วมกับคนอื่นที่ไม่ใช่พ่อแม่เรา
อืม อืม
เราจะทำยังไงให้เขาไม่รังเกียจในตัวเราคือมันเป็นเรื่องที่ผมได้มาตั้งแต่
อืมอืมอืม
เด็กๆซึ่งมันก็เป็นสำคัญกับอาชีพเรา
อืม อืมก็เก่งนะที่แซคสามารถเอาสิ่งที่ เป็นวิกฤตกันแล้วกัน
ครับครับ
แล้วก็เกิดโอกาสให้เราสามารถทำงานได้อย่างจริงจังเนาะ
ครับ ครับครับ
ต้องยินดีนะที่สามารถกลับมาร้องเพลงกลับมาทำงานใหม่กับสภาพดนตรี
ครับ ครับครับ
เนาะ
ยังตั้งใจยังตั้งใจจะระหว่างที่ก็ยังทำงานตัวเองอยู่
อืม ยังทำงานอยู่
แต่ว่าผมถือว่าโปรเจกต์นี้เอ้ยเข้ามาก่อน
วันนี้ คิดถึงจังก็ต้องขอบคุณมากๆมาคุยตรงนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่เรามีเรื่องราวของชีวิตภาคค่ำอีกเยอะนะ
ครับผมขอบคุณด้วยครับเช่นกัน ครับ ครับเดี๋ยวผม